เมา คิดไม่ออก นอนไม่หลับ หรือหลับไม่ตื่น บางอาการมันค้านกันด้วยซ้ำ ผมไม่ได้บอกว่าห้ามกินยา แต่เราต้องระวังไว้นิดนึง ไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็หยิบยาใส่ปาก ทุกวันนี้คนตายเพราะยามากกว่าคนที่ตายด้วยโรค เคยมีคนกล่าวไว้ว่าที่อเมริกาหมอประท้วง สถิติในระหว่างที่หมอประท้วงนั่นเองสถิติคนตายในโรงพยาบาลลดลงฮวบ ไม่ทราบว่าเราเคยได้ยินหรือเปล่า ในระหว่างที่หมอประท้วงที่สหรัฐอเมริกาอเมริกาช่วงเวลานั้นสถิติคนตายในโรงพยาบาลลดลงฮวบ คนได้รับยาผิด วินิจฉัยโรคผิด ฉีดยาผิด คนตายในโรงพยาบาลมากกว่าตาย <laughs> ด้วยสาเหตุของมันที่แท้จริง ขอให้เราอย่ากลัวกลัวขนาดที่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องกินยาดัก เฮ้ยกินยาดัก กินยาดัก ทำไมเราไม่ใช้พระวจนะดัก มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ได้ไปประกาศในประเทศ ที่โรค ที่ฆ่าชีวิตคนกำลังระบาด หมอที่เข้าไปในหมู่บ้านยังต้องสวมหน้ากากสวมทุกอย่าง แต่นักเทศน์ท่านนี้สามารถเข้าไปที่นั่นได้โดยไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น มีคนมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านบอกเอาไว้ว่ากฎแห่งชีวิตในพระคริสต์ได้ทำให้ข้าพเจ้าเป็นไทแล้วจากกฎแห่งความตาย นั่นหมายถึงกฎแห่งความตายไม่สามารถทำงานในร่างกายของข้าพเจ้าได้ และข้าพเจ้าเชื่อว่าเมื่อเชื้อโรคใดก็ตามแตะต้องร่างกายของข้าพเจ้ามันต้องตาย จากนั้นเขาให้เอาให้นักวิทยาศาสตร์ให้หมอไปเอากล้องจุลทรรศน์มา แล้วเขาแบมือออกมา แล้วเขาบอกว่าคุณเอาเชื้อโรคที่ทำให้คนตายเป็นเบือเนี่ยวางไว้ที่มือผม แล้วคุณดูแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น หมอได้การทำการทดลองโดยการเอาเชื้อโรคใส่เข้าไปที่มือ แล้วมองดูเชื้อโรคที่วิ่งลงไปโดนที่ผิวหนังของท่านตายสนิท วิ่งลงไปตาย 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 คุณเชื่อไหมว่าท่านไม่ได้เชื่อเวอร์เกินไป คนโรคเรื้อนมาหาพระเยซู พระองค์ทำอย่างไร พระองค์เอื้อมมือ เอื้อมพระหัตถ์ไปสัมผัสเขาก่อน แล้วตรัสว่าจงหายเถิด พระองค์รู้ว่าเชื้อโรคจะต้องตายเมื่อพระหัตถ์ของพระองค์โดน ไม่มีเชื้อโรคใดจะฝ่าประผ่านด่านผิวหนังของพระองค์เข้าไปได้ ถึงเวลาหรือยังที่เราจะสามารถกล่าวได้ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าลูกเต็มไปด้วยชีวิตของพระองค์ ชีวิตของพระองค์ได้ทำให้ลูกเป็นไทแล้วจากความตาย เชื้อโรคทั้งหลายมันต้องตายเมื่อสัมผัสร่างกายของลูก ฮะ ข่าวดีนะครับ คุณจะได้ตามที่คุณพูดนะ เอาละท่านบ่นในข้อที่หนึ่งและท่านบ่นต่อมาในข้อที่สองนะครับ ข้าพระองค์ตรึกตรองในใจของข้าพระองค์และมีความทุกข์โศกอยู่ในใจตลอดไปนานเท่าใด ศัตรูของข้าพระองค์จะเหนือข้าพระองค์นานเท่าใด คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนศัตรูของคุณกำลังได้เปรียบ และมันดูเหมือนว่าคุณจะต้องติดอยู่ในสถานการณ์นั้นไปอีกนานเท่าใดก็ไม่ทราบหรือเปล่า ดูเหมือนคนที่อยู่เหนือคุณกำลังเยาะเย้ยคุณอยู่หรือเปล่า ข้อที่สามข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงพิจารณา และตอบข้าพระองค์ด้วยเถิด ทั้งขอทรงเพิ่มความสว่างแก่ตาของข้าพระองค์ เกลือกว่าข้าพระองค์จะหลับอยู่ในความตาย ข้อสี่เกรงว่าศัตรูของข้าพระองค์จะว่าเราชนะแล้ว เราชนะเขาแล้วเกรงว่าคู่อริของข้าพระองค์จะเปรมปรี เพราะข้าพระองค์กำลังหวั่นไหว พี่น้องครับ บางครั้งความยาวนานของปัญหาที่เราเจออยู่ ปัญหาที่เราเจอปีแล้วปีเล่าแล้วดูเหมือนมันจะไม่ดีขึ้นเลย แต่มันกลับแย่ลงเรื่อยๆ อาจจะทำให้เราอยู่ในสภาพเดียวกับผู้เขียนสดุดีทั้งห้าข้อทั้งสี่ข้อนี้ก็ได้ ทุกครั้งที่คุณหลับตาลงแทนที่คุณจะมองเห็นชัยชนะ คุณกลับมองเห็นศัตรูของคุณกำลังเยาะเย้ยคุณอยู่ เขากำลังเยาะเย้ยไม่เพียงแต่เยาะเย้ยคุณ เขาเยาะเย้ยความเชื่อของคุณด้วย เขาเยาะเย้ยว่าไหนล่ะพระเจ้าช่วยได้หรือ เป็นคริสเตียนพระเจ้าช่วยได้หรือเปล่า เอเมน พี่น้องถ้าเกิดคุณกำลังมีประสบการณ์กับสี่ข้อแรก ผมอยากให้คุณดูข้อห้าซึ่งเป็นข้อหลักของเรา สังเกตคำแรกนี่คือกุญแจสู่ความสำเร็จของคุณ ขั้นแรกท่านกล่าวว่าแต่ จำไว้นะครับไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับอะไรก็ตาม หลังจากที่คุณระบายกับพระเจ้าหมดแล้ว ให้กล่าวว่าแต่ ดาวิดจะไม่มีวันลงท้ายสดุดีด้วยความพ่ายแพ้ ท่านอาจจะระบายต่อพระเจ้าดูเหมือนต่อว่าพระเจ้า พระเจ้าตอบหน่อยนี่มันนานแล้วนะ เขาจะเยาะเย้ยข้าพระองค์ไปอีกนานแค่ไหน เมื่อไหร่พระองค์จะลุกขึ้นมาสักที บางครั้งท่านบอกเมื่อไหร่พระองค์จะตื่นสักทีหนึ่ง ตอบข้าพระองค์ด้วย หลังจากที่ท่านละความกระวนกระวาย หลังจากที่ท่านทูลความปรารถนาทุกอย่างแด่พระเจ้า ท่านได้ทำสิ่งที่พวกเราทั้งหลายควรจะทำตาม คือท่านกล่าวสวนทางกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับท่าน แต่หากวันนี้คุณเจ็บป่วย หมอบอกว่าไม่มีใครช่วยคุณได้ หลังจากที่คุณทูลกับพระเจ้าแล้ว พระบิดาเจ้าข้า โรคที่ข้าพเจ้าเป็นอยู่ คุณหมอบอกว่าไม่มีใครสามารถช่วยข้าพระองค์ได้ แต่ ข้าพระองค์มีพระองค์ พระองค์เป็นผู้รักษาข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐของข้าพระองค์ และพระองค์ได้จัดการรักษาลูกไว้แล้วเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว และลูกกำลังรับการรักษาจากพระองค์ และด้วยความเชื่อด้วยบาดแผลของพระเยซู ลูกได้รับการรักษาแล้ว ลูกคาดหวังที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์ เอเมน เวลาคุณประสบปัญหาในด้านการเงิน หลังจากที่คุณทูลต่อพระเจ้าเรื่องความปรารถนา หลังจากที่คุณละความกระวนกระวายไว้แล้ว คำแรกที่คุณควรจะพูดคือคำว่า แต่ แต่ข้าพระองค์วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ จิตใจข้าพระองค์จะเปรมปรีในความรอดของพระองค์ ความรอดไม่ได้ถูกจำกัดไว้ในชีวิตหลังความตาย ความรอดคือการช่วยกู้ให้พ้นจากทุกสถานการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ในชีวิตของคุณด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องครับ มีบันไดสองขั้นสั้นๆที่จำได้ หากคุณจะนำไปใช้ คุณจะสามารถพ้นจากทุกสถานการณ์ได้อย่างง่ายดาย ขอจะขอกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> มีบันไดสองขั้นสั้นๆ ให้คุณได้ก้าวไปง่ายๆ และเมื่อคุณก้าวไปตามนั้นแล้ว คุณจะผ่านทุกสถานการณ์ไปได้อย่างง่ายดาย บางคำที่กล่าวนี้มันไม่ได้อยู่ในโน้ตที่ผมเตรียมนะ ผมเชื่อว่าพระเจ้าประทานให้กับพวกเรา อย่างน้อยถ้าคุณไม่เชื่อผมเชื่อว่าพระเจ้าประทานให้กับผม เอเมน ขั้นที่หนึ่งคือ แต่ข้าพระองค์วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ ทุกวันนี้หลายคนมีขั้นตอนต่างๆในการทำให้ตัวเองอธิษฐานและได้คำตอบ แต่ไม่ว่าคุณจะทำกี่ขั้นก็ตาม ไม่ว่าหนึ่งเปิดข้อพระคัมภีร์หาสิ่งที่สัญญาไว้สำหรับคุณ สองนำมาอธิษฐาน สามเชื่อว่าได้รับ สี่ ไล่ทุกความสงสัย ห้าดำเนินในความเชื่อหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณไม่ทำขั้นตอนนี้แล้ว เจ็ดขั้นตอนที่คุณได้ทำมันจะไม่มีประโยชน์อะไรกับคุณ ตราบใดก็ตามที่คุณไม่วางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้า ความเชื่อของคุณจะไม่ทำงาน ไม่ว่าคุณจะกล่าวพระวจนะอีกร้อยครั้งต่อวัน พระวจนะนั้นจะไม่เป็นประสบการณ์จริงของคุณ เอเมน ท่านกล่าวว่าแต่ข้าพเจ้าวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ คุณต้องเอาหัวใจของคุณไปวางไว้ที่ความรัก